สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ ขอ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นิยายเรื่องช้อนรักนะคะ สบายดี ปองจู แต่งขึ้นโดยคุณขึ้นชายค่ะ แต่งตามจินตนาการของผู้แต่งนะคะ แต่งเพื่อความบันเทิงค่ะ เป็นโลกที่สมมุติขึ้นนะคะ ไม่มีการสมเหตุ ไม่มีการสมสมผลค่ะ โปรดใช้ดุลและพินิจในการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ขอเสนอเป็นตอนที่เก้านะคะ ตัดมาที่ผมครับ ร็อกแซน ผมนั่งมากับรถของคุณเลขาของท่านพ่อนะครับ ท่านก็ได้มอบข้อมูลงานที่ผมต้องเดินทางไปทำ ผมไม่ได้มีอะไรติดตัวมาด้วยเลยครับ มีแค่เอกสาร บัตรแสดงตัวตนของผม แม้แต่รูปของท่านแม่ คือรูปของครอบครัวเราอะสักเล็กๆน้อยๆก็คือไม่มีเลยนะครับ แล้วก็มีดที่ท่านพ่อให้ นอกนั้นนะครับ เอกสารกับมีดเนาะสองอย่าง เสื้อผ้าติดตัวมาหนึ่งตัว ผมยังใช้ชื่อเดิมครับ ว่าร็อกแซน แต่นอกจากนั้นเปลี่ยนทั้งหมดครับ มันเป็นความลับบอกไม่ได้นะครับ พอเดินทางมาถึงสนามบินท่านเลขา ก็พาลงจากรถนะครับ แล้วก็มีคนมารับขึ้นเครื่องเดินทางต่อไปยังจุดหมายปลายทาง ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด เป็นเวลา สิบหก ชั่วโมง ลงจากเครื่องนั่งรถต่อไปจนถึงที่หมายปลายทาง ผมกลับมาแล้วครับ กลับมาที่ประเทศทางทะเลทราย แต่เป็นประเทศคู่อริกับประเทศของผมนะครับ หมายความว่ายังไงเหรอครับ มาผมจะเล่าให้ฟังนะครับ หมายความว่าแบบนี้ครับ ประเทศ ที่ผมเกิดมีอดีตท่านพ่อเป็นคนปกครองอยู่ ท่านต้องการที่จะยึดเอาประเทศรอบๆข้างที่มีอยู่นะครับ เป็นพันธมิตร โดยจะได้มีอำนาจ เพิ่มพูนอำนาจ มีทรัพยากรเพิ่มพูน คือทั้งๆที่ประเทศของตัวเราเองก็มีทุกอย่าง แต่ความอยากได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นมันน่ากลัวจริงๆครับ กลับมาที่ตัวของผม กับท่านแม่ จากที่มีประสบการณ์อันเลวร้าย ที่ถูกกระทำมานั้น อ่ะแต่มีอย่างหนึ่งครับ อดีตท่านพ่อ อยากจะพูดถึงอดีตท่านพ่อให้ฟังเนาะ ท่านก็ไม่เคยจะยื่นมือมาช่วย ที่พวกผมตกทุกข์ได้ยากนะครับ แต่ท่านก็ยังมีเมตตาอยู่บ้าง ที่ท่านแม่ก็เคยอยู่ปรนนิบัติท่านเนาะ ท่านยังไม่ลงมือฆ่าพวกเราสองคนแม่ลูก ทิ้งไปให้พ้นพ้นจากโลกนี้ ทั้งยังสั่งให้ท่านป้าห้ามเข้ามาแตะต้องตัวผมกับท่านแม่โดยเด็ดขาด ถามว่ามีความรักไหม ถ้าถามตัวผมนะ ผมตอบเลยว่าไม่มีครับ แต่ก็ยังมีความผูกพันกันทางสายเลือด เรื่องมันยิ่งกว่าในนิยายอีกครับ ผมจะเล่าให้ฟัง ท่านพ่อสนใจแต่การปกครอง และอยากจะขยายประเทศของตัวเอง ไม่ได้สนใจหลังบ้านนะครับ ส่วนด้านหลังบ้านจะมีท่านป้า พอได้ขึ้นมาเป็นใหญ่แล้ว ท่านก็จะคอยดูแล มีการแข่งแย่งความโปรดปราน แข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ยิ่งกว่าละครน้ำเน่าอีกครับ คือจะมีการแบบชิงดีชิงเด่นกันอยู่ตลอดเวลาหาความสุขความจริงใจไม่ได้ครับผม ทุกคนก็มีจิตจิต <laughs> ทุกคนก็มีจุดจบแตกต่างกันออกไปนะครับ มาดูว่าแล้วแต่เบื้องหลังอ่ะเขามีพรรคพวก มีใคร มีเยอะหรือเปล่า มีอำนาจ มีเงินพอหรือเปล่า ก็จะแบบว่าอาจจะจบดีหน่อยนะครับ ผมก็ไม่เล่าลงเยอะกว่านี้นะครับ เป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคน แต่ละคน ของแต่ละคนนะครับ ส่วนตัวผมกับท่านแม่นั้นก็ได้หลุดออกมาจากตรงนั้นแล้ว เราไม่ขอพูดถึงอดีตนะครับ มันเจ็บปวด กลับมาที่ตัวของผมครับ ปัจจุบันจะมีถึงผมจะมีความสามารถที่ได้มาแบบไม่รู้เนื้อรู้ว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับ เป็นความสามารถที่เหนือธรรมชาติอยู่ในตัวของผม แต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจ และก็ไม่ได้มีความสุข คือไม่ได้มีความแบบเหลิง มีความได้ใจ หรืออยากทำตัวกลางนะครับ ไม่มีอะไรครับ ผมก็ยังเป็นตัวผมร็อกแซนคนเดิม ยังฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลา ทั้งด้านความรู้ ทั้งการต่อสู้นะครับ ทุกๆเรื่อง คอยเรียนรู้ตลอดเวลา นั่นคือความจริง ถึงจะมีของแบบนั้น ของที่เหนือธรรมชาติ แต่ทุกคนครับ อาจจะมีเวลาของมัน เวลาที่มันจะหายไปจากตัวเรา มาดูผมครับ นอกจากหนึ่งสมองสองมือแล้ว คือผมอยากจะเล่าอธิบายว่า เรานั้นมีหนึ่งสมองสองมือ มันอยู่กับตัวเรานะครับ นอกเสียจากจะมาตัดมือตัดเท้าของผม หรือว่าตัวของผมนั้นตายลงไป สิ่งที่ผมเรียสิ่งที่ผมเรียนมาก็ก็จะตายไปพร้อมกับตัวผมนั่นเองครับ ก็คือตนเป็นที่พึ่งของตนนั้นดีที่สุดนะครับ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับฟังจนถึง เอ่อ ตอนจบของเรื่องนะคะ ตอนนี้ก็เสนอเป็นตอนที่เก้าแล้วนะคะ สวัสดีมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สบายดีพ่อแม่ฝั่งลาวนะคะ บองจู thank you very much สำหรับพ่อแม่ เอฟ ซี ต่างประเทศนะคะ อาจจะฟังภาษาไทยไม่เข้าใจก็ท่านก็ฟังแบบ ฟังไปก็อาจจะหลับนะคะ เป็นแบบเหมือนกล่อมท่านให้หลับเนาะ ทุกคนก็เชิญติดตามบทที่สิบต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอลา ไปก่อนนะคะ จบลงแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันตอนใหม่นะคะ